โอ้ เฮ้ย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  สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPOND1177ช่องนี้มีแต่รถนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ มางานบุญครับ ที่ปะทิวนะ วัดดอนกุดี วัดดอนดี วัดดอนดี อยู่ท้ายขบวนครับวันนี้ <laughs> อยู่ท้ายขบวน ที่อยู่ข้างหลังก็เป็น พี่ปอนนะ พี่ปอนเปลวเช็ค ตีวงครับคนนี้ตีวง โอ้ทางเข้าอยู่นี่เอง รถยาวเนาะ ต้องตีวงเนาะ โอ้โห นี่ครับผม เข้าไปอีกโลครึ่งนะ ตอนนี้ก็ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ รอๆกันเลย อากาศร้อนมาก เดี๋ยวพาเดินชมนะ โอ้ หล่อมากคู่นี้ของพี่กรณ์ นี่ครับ นี่ก็10 ล้อรถพ่วงอยู่ตรงนี้นะ นี่เราก็อยู่ที่วัดดอนกุดี ตำบลบางสน อำเภอปะทิว โอ้หล่อมาก แหม่โอ้โหล้างมาอย่างเรียมเลย หล่อมาก โอ้โห ผ้าใบตึงเปรี้ย ก็ด้านล่างก็จะมี10 ล้อกับรถพ่วงอีกนะ ดิดโอ้โหหล่อมากจอดเรียงกันสวยงาม โอ้ร้อนมากเลย ล้างมาแวววับเลยเนี่ยล้างมาแวววับเลย โอ้สีแดง นี่ก็6 ล้อก็เริ่มทยอยเทกันแล้วนะครับ ก็จะวุ่นวายหน่อยนะ ย้อนแสงตรงนี้ย้อนแสง ก็เป็นลูกลังนะครับเอาไว้ถมที่เนาะตรงนี้ โอ้ไกลๆตรงนู้นก็พี่ตั้มบ้านไฟฟ้าครับผม หล่อมากหล่อมาก แหม่ขับได้ใจมากเลย สุดยอดเลยว่ะ เอาเรื่อง หล่อตลอดกาล เด้ หกล้อ โอ้แต่งสวยมากเลย สวัสดีครับ <laughs> เอาได้มาพี่กินคลุกเหรอ โอ้หล่อมากเลยคันนี้โอ้ พี่ก็เอาหินคลุกมานะดำได้นะคันเนี้ยอูช่างยุทธ เป็นหกล้อดำที่ช่วงยาวที่สวยอีกหนึ่งคันเลย โอ้สวยมากสวยมาก ไปต่อ สีกากเพชรเลยเนาะ โอ้ดูดิ โคตรสวยอะ ต่ำด้วยเนี่ยโอ้ <laughs> เผาเดียวนะเผาเดียวก็จะ เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา สมบูรณ์บริการ <laughs> โอ้ต่ำมากเลย เอ้ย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  แขวนแล้วแขวนแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เป็นวิกเตอร์24นะเนี่ย แหมเกือบได้ช็อตเด็ดครับผม โอ้สีสวยจริงๆอู่วันชัยนะคันนี้ เกือบครับเกือบ <laughs> หล่อมากครับ รถทุกเต็นท์นะคันนี้ ล้ออลูมิเนียม10 ใบเลยนะ เป็นขอบ 19.5 นะคันนี้ ยาง แก้มเตี้ยนะ ก็เป็น245 70 R 19.5 โอ้เสียงตัดลม ท่อเอส ชุดถังลม4ถังเรียง แหม่สีสวยจริงๆทุกคนดู โอ้โห ดูด้านล่างนู้นก็ที่ถ่ายมาตอนแรกเนาะ กำลังเทกันอยู่เลย ไปแล้วไปแล้ว เผาเดียวกันนี่ แหม่ล้อเล็กอยู่น่ารักมากเลย ตามครับตาม ก็ที่ได้เอาเป็นแท่นเตี้ยแล้วก็แก้มเตี้ยนะครับเพราะว่าเวลาพี่เขายกเต็นท์ยกของใส่เนาะมันจะไม่สูงแล้วมันจะยกง่ายนะครับ ประมาณนั้นเลย แจ๋ว แม่ มีให้ลุ้นตลอดเลยคันนี้เนี่ย <laughs> แม่เสียงหวานจริงๆครับ24นี่มาดูคันนี้แปลกเพื่อนเลย เป็นรถดำแบบ ภาคอีสานเลยนะทรงนี้แม่หล่อมากหล่อมาก เอาลูกรังมาเนาะ เครื่อง344นะทุกคนหยอกเล่นครับหยอกเล่น <laughs> แปลงหน้าโดมิเนเตอร์นะ นี่ผู้หญิงขับนะทุกคน เอาเรื่องว่ะ ของจริง อย่างนี้ต้องตามครับตาม ปูอินตานนะ ว้า เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ โอ้ดันทั้งหน้าดันทั้งหลังเลยรถไถ ตึงจัด <laughs> เสียงหวานหวาน แหม่หล่อมาก หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอ้ แรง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  แรง มีแต่แรงแรงครับชุมพร <laughs> ดันทีเดียวหายเลยนะกองหกล้อเนี่ย โอ้โหเอาเรื่อง โอ้ย โอ้ <laughs> โอ้โห <laughs> ขายเฉาก๊วยแล้ว <laughs> เฉาก๊วยไหมครับ <laughs> แหม่สีสันครับสีสัน มาแล้วครับรถขายเฉาก๊วย <laughs> แหม่โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คอนเทนต์มันไม่ได้คอนเทนต์
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์มัน ผมมาเจ้าหาน้ำรัดก้อนนี่ตรงนี้ <laughs> โอ้ น่า โอ้ เอาเรื่อง โอ้ท่อออกท้ายด้วยนะ